เวลาเสร็จแล้วนะครับวันนี้นะครับสอดแจ้งจ้างฟ้าครับพี่น้อง อากาศฟาดแจ้งแล้วนะครับผม สวัสดีครับ
ทำไมลูกสาวเดี๋ยวนี้สวยจังเลย
วันนี้สวยแล้ววันนี้
เอาลูกสาวด้วยเนี่ยนั่งขึ้นเอานั่งขึ้นเลือดเลยมาเนี่ยโอ้แต่อั่งเปาว่ามาเนี่ยโอ้นั่งขึ้นเลือดเนี่ยผมเผาเนี่ยโอ้โอ้เลิศนะคะเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เตยแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้
เรียบร้อยพี่น้องเตยละ
เอาลังสมลังสีมันคือเป็นภูมิสั้นมานี่กดลังสีมันเปลี่ยนไป
แก่ลำเพื่อนค่ะพี่น้องคะ
บักกดเปลี่ยนไปพี่น้องเบิ่งเอาเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
คุณรางวัลน้ำใจจากพ่อตุ้ยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ข้าเป็นพี่บ้านี่บ่
นี่ค่ะพี่น้องวันนี้เธอเจอกันที่โคราช
กดจะว่าเตะแต่งพระเอกบ่คือดอกจะว่าเธอบ้านแนวนี้หลายกว่า
เว้ย หัวทั่วกัน โคราชบางเองโคราชบางเอง
ว่ามันงอก
ยัง
ผมกำผ้า
ว่าแต่งแนวนี้คือกว่าว่าเป็นตะลุงกว่า
แม่โอ้ยเจ้ากระได
เป็นพระเอกบ่ค่อยหมานเนาะเป็นตลกอาจจะหมาน
ทำไมลูกสาวบาสตัวนี้
โอ๊ย
เอาคือเลิกเลิกโปรเสือเนี่ยผมเบาสมุนี่
เลิศตัวเนาะถูกจมไปหลายแมตช์เนาะมันก็เลยต้องนั่นเนาะถูกจมทุก EP เด้
เป็นยังไงทีเนี้ย
เป็นข้าวมันเป็นกรอบ
ทำไม
เป็นข้าวเหรอ
ไม่เป็น
ไม่
เห็นไหมพอมันจมมันบ่นปุ๊บมันก็ดีขึ้นไหม
เป็นไง
วันนี้พี่นี่แต่งให้
ไม่แล้วตุ้มหูไม่ใส่นะ
เออ
วันนี้นะเอาคางนึงไปใส่
พี่อะไรนะ มันมีข้าง
เอา
พี่จอนนี่เออพี่จอนนี่
โอ้ยเป็นพี่น้องมึง
คือเจ้าคือโบชีสเปรย์
มาจมกันแล้วบัดนี้พี่น้อง
แล้วชีแล้วยังคือลวงแยะๆอยู่
เออ
นี่บอกแล้วอีกต่างหากบอก
บัดพ่ออยากของงามแล้วปุ๊บตีผู้นั้นผู้นี้ได้ป่ะนี่
บ่อันผม
ตอน คักอยู่เนาะอันเพราะว่าเพราะถ้าว่าอันเจ้าของอันสวยแล้วก็ตีผู้นั้นผู้นี้เป็นได้ป่ะเนาะนั่นนั่นสั่นแล้วไป
เอาเอาลูกทำไมถุง
อิหยัง
ซื้อมา
ขายก็ไปซื้อไหม
เอาแบบหนาๆเนี่ยทำไมบ้านรองเท้ามาเปลี่ยนบอกอยู่ โอ้กับสบายดี พี่น้อง
แจ้งแจ้งแจ้ง
วันนี้ต้องเจออังเปาอ่ะ
ลาตามดอนตามป่าตามดอน
โอ้ไม่เลยเลิกคนชมเยอะมาก คนย่องหลายเด้อสวยมาก ไอ้ลูกเมื่อคืนเนี่ยพ่อเลยมาถ่าย
ปลาแฟชั่นไหมป่ะนี่
โอ้ละเนาะ หมอลำถือจังใดไม่ได้จ้างพ่อบาทสิมาถือจังใดท่านหมอลำถือไงเขาก็ต้องจ้างอันนี้บ่ถืออีหยังคือมันน่าเกลียด
มันเป็นแฟชั่น
ใช้แบบคงทน
เออ สวยนะเนี่ยเลิศเลอโปรเสริจริงนะเนี่ย
ใช้แบบคงทนทนทาน
อันนี้สุดผู้ใดนี่สุดอุ๋งอิ๋งบ่
แม่จะ
โอ้สวยเลิศอ่ะ
เลิศ
แต่ว่าหางพี่ซื้อเจย
หาสู้ใจแต่สุดอุ๋งอิ๋ง
โอ้ เลิศอ่ะ ใช่ผู้ผาเลขาผู้ผา
คือเป็นแนวนั้น
เออพอยังเปลี่ยนไหม
อากาศตอนเช้านะครับ
บ่สวยบางทีถือถือหัวใจเป่าจมแล้ว
จมไปหลายมือแล้วได้แค่นี้อยู่ดีครับ เอาคือได้อยู่ข้างนอกมื้อนี้ไม่มองอยู่แต่ เอาคือว่าไปอยู่ล็อกที่เขาถูกเชิญออกซั่น
อุ้ย
เอา
แหย่เหงอ
อะไรหยือ อะไรคืออะไรคือหยือเหรอ
ไม่ได้อันนี้กระเป๋าเงิน
สุดเก็บเฮ็ดบ่นี่ มีฝรั่งหัวกระตือนก็บ่ขึ้นเตยลาคะ
หนูหนูเต้ยไม่ได้ค่ะ หนูคาหลับ
หนูลบหน้าแล้ว หนูลบหน้าแล้ว
ฝรั่งหน่อยหรอกหนอ <laughs> ไปบ่มื้อแลงโคราชมาคุณแม่สองคน
ไปอยู่นี่ล่ะ
บ่แม่มาสองคนบ่ครับ
จ้าสิไปนอนถ่ายอยู่พุ่นเด้อ
ไปนำกันนี่ล่ะก็สิไปตอนหาอยู่พุ่นล่ะฝรั่งน้อยตื่นแล้ว
จ้า ไปนอนถ่ายอยู่ข้างรถพุ่นเนาะไปปูสาดนอน
เออต้องเบรกฟาสต์ดิตอนมื้อเช้าตอนเขากินข้าวจี้จำปลาแดก
ต้องกินข้าวกี้ได้จำแก้วได้จังสิซุนไปหากินไข่ดาวกับขนมปังบ่ได้เด้
เบรกฟาสต์ แต่ขาแท้ <laughs> จะสั่งมันแขว
ลูกเบิ่งตามัน
ตื่นไปนี่ ตื่นไปตื่นไปนี่
เอาแม่ แม่จะกล่อง เอาใส่กล่องเพิ่นเด้อ
อันนี้กระเป๋าแต่งหน้าบ่นี่
กระเป๋าอันนั้นอันอันสะโพกสะเพกเพิ่น
เสียผ้า
กระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องแต่งตัวเสื้อผ้าสาวน้อยเดินตามฝัน มากับแม่
ไข่ดอมมันมันมันบ่หยอบ่อันนี้แม่แม่ว่าถ้ามันหยอที่แล้วโลดแม่สิพามา
สาวน้อยนอนตามฝัน
อันนี้บ่หยาดอกบ่หยอดอกจั่งซี้ล่ะมันจั่งเก่งนะ เอาแต่น้อยน้อยล่ะจั่งเก่ง
นั่งอยู่อันนักนักฝ่ายเพิ่นแต่งหน้า
ตาเสีย
หอกระตือนนะว่ะ
โอ้ย
เขาก็อยู่ล่าน้ำหมูได้ล่ะ
ยูล่าดิ
เตยลาได้ฝัน
อยู่ร้านอยู่แต่บ่ได้ อยู่ล่าหมู
เตยลาในฝัน
ไม่ให้ปลุกก่อนหรือจากไหนหรือว่าที่คืนจะคืนนี้บอกตอนแรกโอ้นอนรอ
นอนรอ
นอนตาตัวแม่นจะกลับรถจะได้คำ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 ก่อนแล้ว
เออแม่แหละแม่แหละถูกต้องแล้ว
ไม่กลับไปพร้อมหมู่นี่ล่ะ
จ้า
เดี๋ยวจะไปนั่นเด็กหลายไปล่ะไป อยากนอนแล้ว อยากนอนแล้วแม่พาอยากไปนอนแล้วแล้ว
จ้าจ้าจ้าไปนอนถ่าทั้งรถ
ล่ะอยากนอนแล้ว
เอาใส่เอาเกือบลูกจับดี
โอ้
เสียก็บ่เสียซื่อๆเสียทุกอย่างทุกแนวเสียคักเสียเนี่ย
บอกเสียค่าเสียแน่เนี่ย
นี่ยังเสีย
กระเป๋าแล้ว
เสียอีกแล้ว เป็นไงแหละรวยๆแม่แฟนลูกสาวเจ้าอีแหละรวยๆเป็นไงมื้อนี้
ฮะอีแหล่เอ้ยรวยว่ามันงามกว่านางเอกพุ่นละมื้อนี้
งามก็นักเอกอยู่แต่ว่าข้างๆมาหันเอาดิยามมื้อเช้านี่หลอกลวงเมคอัพนั่นนี่ ตัวดินี่ ตัวคุณผู้ชมข้างๆเก็บรายละเอียดในแม่เบิ่งข้างหลังได้แม่บ่ได้ดิมื้อนี้บ่มื้อนี้มื้อนี้ผมยังให้คะแนนอยู่แต่ว่าหน้าหน้าข้างๆบ่ให้คะแนนบ่เก็บรายละเอียด
ขอจังหน่อยนะเด้อ
ตบได้ไหมเขาเฮ็ดให้ก็เจ้าของให้แง้งมือเจ้าของได้ไหมนี่
ขาโชคขาหมันเด้อ
แว่งซื้อกับตบลงไปแน่นั่น
เอาอย่างบัง
เสียสังไปนี่
เนี่ยคือมันละ
ตังมังคลายาจามิ
โอ้ใส่สังเอาเอง
เออจิตังมังคลายาจาโอ้มีหอดหมากข้อกัน
อ๋อผมผมผมไม่ผ่านใช่ไหม มากงาน
บ่เล่นดอกบ่เล่นให้เล่นผู้เดียวซะเออ
มายังอีกเอาไปแจกดู
ฮะ
เออ
หมากน้องพ่อ
ผมนี่ให้ผ่านใช่ไหม
เครื่องสั่น
แต่หน้าจะไม่ผ่านใช่ไหม
อางุน
โอ้อางุนนี่เหรอ
หมดแล้วเล่นแล้ว
ตันแล้ว
หมากว่าอะไรใช่
ไหน
กล้วย
อันเนี้ย
มาไงมาไง
กล้วย
กล้วย
มักซื่อๆ
ยังอยู่วะ
เออ
บากอันนี้บากอันเป็นแบบว่า อันนั้นนี่นี่ตอแหลได้นี่
ไหน
นี่แอป
เอามาซิล่าตัว
แอปเปิลไหม
โอ้ว่ากันนี่มันธรรมดาเด้อนี่
ไปอย่าง
มาคัดหำ
คือว่า
แอปเปิล
ยังก็ว่างได้ก่อน
กางเกงในชายแอปเปิล
โอ้ย
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
พี่น้องไปกระสิบ
หาลอยขั้นโอนไม่หนูหนูก็ได้ปลาเผาฟรี
เก็บของกันเดี๋ยวไปเด้อแม่ ตื่นได้แล้วค่ะ ฝันว่าอะไร คืออันนี้ซื้อใหม่แล้วนะ มันเองแล้วนะอิสราเอลแล้วนะ มันสสมควรแล้วนะนะ
เท่เหรอ
เออแม่เขาไม่กางมุ้งให้เหรอ
หนาวสั่น
เออ
เย็นมันสั่นหนาวโอ้ย
เออสองแม่ลูกโอละเวง เปิดขึ้นไอติมยี่สิบบาท
โอ้ยประมาณติดมือก็บ่ได้ดอกแม่ก็ได้
ยี่สิบบาทได้ยี่สิบบาท
น้องเจ้าล่ะ แต่ว่าข่อยก็มีเบียร์ข่อยอยู่
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องพอกันไหมครับ